แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า
ร้านช่อนดุกฤษปลาแดดเดียวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตลาดมารวยหทัยราษฎร์ปลาสลิดนะครับปลาช่อนปลาดุกปลานิลซึ่งเราเอามาเราทำเอง เราทำความสะอาดทุกตัว แล้วเราใช้เป็นปลาใหม่ทุกวันในการขาย search หาใน Facebook ได้เลยว่าช่อนดุกฤษปลาแดดเดียว ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะร้านขนมเบื้องสามพี่น้องนะคะ อยู่ตลาดเตาปูน เป็นขนมเบื้องค่ะไส้หวานไส้เค็มที่ร้านเนี่ยจะเน้นไส้หวาน9โมงเช้าถึง6โมงเย็น
สวัสดีค่ะร้านน้ำส้มหนูดีนะคะ ตลาดเตาปูนนะคะ เป็นตลาดนัดช่วงเย็นนะคะบ่าย3ถึง2ทุ่มสินค้าก็จะมีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มของเราเป็นน้ำส้มคั้นสดนะคะ เนื้อส้มก็จะเป็นส้มแมนดารินนะคะพิกัดร้านนะคะจะอยู่หน้าเซเว่นเตาปูนตรงข้ามกับ MRT อะค่ะ
เฉาก๊วยหมาสวัสดิ์นะครับอยู่ที่ตลาดบางซ่อนรถไฟฟ้า MRT นะครับเฉาก๊วยของที่บ้านทำเองนะครับ มีหลายสาขา แต่ส่วนใหญ่ๆก็หลักๆก็อยู่นครปฐมเพราะบ้านอยู่นครปฐมครับ ก็ขอฝากร้านนะ
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ